สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ก็คือการเข้าสู่ช่องบ่าวถินกกอกนะครับ วันนี้ก็ลงแขกครับ วันนี้ลงแขกเก็บหัวมันกันนะครับ ที่บ้านกวนบุญนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้เนาะ วิวก็สวยสวยนะครับ วิวก็งามงามครับพี่น้องเอ้ย เก็บหัวมันกันนะครับผม ตอนนี้คนมันเยอะนะครับเด้อ มื้อนี้ครับผม ก็มีเอาขึ้นรถด้วยนะครับ ขึ้นรถด้วย นี่ก็ยก รถก็มีหลายคันนะครับ แย่งกันเอาขึ้นนะครับ ครับ เนี่ยก็มียกขึ้นด้วยครับผม ทำนาไหมที่กกอก หรือว่าทำแต่ไร่มัน นาก็ทำนะครับ นาก็เฮ็ดเด้อครับเด้อ ทั้งนาทั้งมันทั้งสวนยางนะครับ ปาล์มก็มีนะครับเด้อ ปาล์มก็มีนะครับ บางเจ้าเนาะ วิวอย่างสวยงามมากเลยครับ วิวแถวนี้ครับ ใช่ ก็จะมี วันนี้ก็มาตัดหัวมันเพื่อที่จะเก็บขึ้นรถกันครับ ครับผม อันนี้ก็กำลังเก็บกันอยู่นะครับ ครับ วิวก็งามงามเด้อ ให้เบิ่งวิวการอัก ฮะ
คนงาน 89 คน
ทั้งหมดเท่าไหร่
89
89 บ่มื้อนี้ อ๋อ โอเค โอเค 89 คนเนาะ ครับ ฮะ รถกะ รถหกล้อกะห้าคันหมดเนาะ ห้าคัน รถไถอีซี่ นั่น เอาว่าคันนี้ก็คันที่สามแล้ว ตอนบ่ายสองคันบ่
เออ ตอนบ่ายสองคัน
หมดแล้วบ่ ก็เลยหมดไวแท้ รอฮอดปี นอกเขตแบบใดบ่เข้าใจ อ๋อ ส่วนไกล บัดนี้
แถวทางนี่
อ๋อ อ๋อ แถวเลาะทาง ครับ คุยสองช่องป้าถอนบ่าวถินน้องฝน ยายรออยู่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับฝนมาแล้วขอบคุณนะครับขยันจังขอบคุณนะครับ โอ้ใกล้ใกล้สิฮอด100ไลค์แล้วโอเคโอเคขอบคุณมากครับผม
โอ้ยร้อยไลละบ้าน
เออ ไปทางไหนต่อมัน ไหลระบาดคะแนนมันใดเลยมันเนี่ยอยู่นี่ดีแหละครับฝน ขอบคุณครับคุณจวนมาจากช่องโอเคกดไลค์ให้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ดันช่วยดันบ่าวถินด้วยนะครับผม อ๋อสวัสดีครับคุณกิ่งดาวครับสวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับพี่น้อง ไวนะครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อปี ที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมาเขาก็จะใช้คนเนี่ยแบกขึ้นรถนะครับ ปีที่แล้วใช้คนเนี่ยแบก โฆษณา นานมากแต่ก็ดูให้ทุกช่องขอบพระคุณครับคุณจวนครับ ช่องป้าถอนช่องบ่าวถินน้องบูมขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีเด้อคนที่100ขอบพระคุณ คุณต้นครับไม่เป็นไรค่ะยายฝนไม่ซีเรียสขอบคุณนะครับน้องฝนที่อยู่เป็นเพื่อนบ่าวถินตลอดนะครับ ออนไลน์สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนน้องฝนบอกสวัสดีทุกๆคนครับขอบคุณครับ พายพายสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเด้อครับเด้อบ่าวถินก็อยากพา FC มาดูวิวแบบสวยๆหลายๆ คืออยากให้ดูแบบ หลายๆอย่างเนาะหลายมุมมอง ดูแบบหลายเขาเรียกอะไรนะหลายหลายบรรยากาศครับหลายบรรยากาศ เพราะบ่าวถินส่วนมากก็จะไลฟ์ในเรื่องของขายของไปตลาดอะไรเนี่ยก็มาดูแบบวิถีชีวิตแบบ บ้านๆแถวใกล้ๆกับบ้านกกอกบ้านกกตูมขัวสูงกวนบุญอะไรเนี่ยก็คือเป็นบ้านญาติพี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับผม เราก็จะได้เห็นนะครับ สวัสดีค่ะอยู่แบบนี้ขอบคุณครับ น้องฝนก็ไม่สบายน่าจะหายดีเนาะฝนเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฝนเด้อ อายก็เป็นห่วงครับ นะรถเขาก็จะวิ่งรถเขาวิ่งลงไปก็วิ่งนำทางนะครับ วิ่งเป็นทางกลัวเหมือนกันนะครับถ้าลงไปแล้วเบรกไม่อยู่ก็ไล่อย่างเดียวครับรถหนักเนี่ยเบรกบางทีเบรกไม่อยู่มันก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ไปไหน นี่ข้าอยู่แบบนี้ ขอ15 นาทีนะแป๊บ ขอบคุณครับคุณต้นครับ น้องฝนมาช่วยยายกวาดหิมะ ทีจ้าตกหนักมาก สอง <laughs> บอกครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับคุณรุ่งฤดีครับเนาะ อากาศหนาวหิมะตกเยอะฝนสบายดีค่ะไปซื้อไก่มาค่ะโอเคทานข้าวด้วยนะทุกท่านเด้อโหยาว ยายหนาวด้วยใช่ครับ ไปไหนต้นโอเคขอบคุณนะครับผม นั่นคือรถเขาก็จะไปใส่ทางโน้นนะครับ มาใส่ข้างล่างเลยครับไปใส่อยู่ข้างล่างครับผม เพราะว่าข้างบนมันไอ้นี่ น่าจะยังไม่หมดตัวนี้เนาะ น่ายังไม่หมด โอเคครับ คลิปนี้ นี่ก็บ่าวถินก็มาทำคลิปในเรื่องของเก็บหัวมันนะครับ กู้มันเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็กู้มันกันอยู่ครับ ของบ้านกวนบุญกันนี่ครับ วิธีการกู้หัวมันก็ประมาณนี้ครับ ไถขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เก็บขึ้นรถ อันนี้ก็รถคันที่ 3 นะครับ ได้ใกล้เต็มแล้วครับผม ครับผม รถคันที่ 3 เด้อครับ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับผม